ฝนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ บางคนเจอคู่ชีวิตที่ดีเกื้อกูลกันเนี่ย มันก็โอเค ไอ้เรื่องแบบนั้นมันก็ไม่มีก็ได้ แต่เคสอย่างฝนเนี่ย ฝนเข็ด รู้ป่ะ แต่ถ้ามาครอบครองอ่ะ โอ้โห คนสมัยนี้แม่ง แต่งงานกันแล้วสันดานยังไม่รู้เลย รู้ป่ะ แล้วยิ่งคนมีเงิน มันเขาก็ต้องเลือกเข้าใจป่ะ ทุกอย่างสวยหรู สมมติคุณไปได้คนมีเงิน ทุกอย่างสวยหรูหมดนะ อุ้ยสบาย แต่คุณเข้ากับทางบ้านเขาได้ไหม บางคนแต่งงานไปโดนเหยียดอะ โดนฝ่ายมีเงินเหยียดอะ ดูถูกว่ามาเกาะลูกชายฉัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วแถมบางทีเขาเขามีลูกสาวโตแล้ว คือเขาอาจจะแบบไม่อยากให้ใครมาแทนที่แม่เขาป่ะ บางคนมันอมทุกข์จนถึงขนาดกลายเป็นดูถูกดูแคลนกันนะเว้ย บางคนอยู่ด้วยกันยังไม่รู้เลยว่ากูหมดรักกันตอนไหน แล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันเริ่ม มันไม่ มัน มันไม่หวานเหมือนตอนที่แบบนานๆเจอกันทีทุกอาทิตย์อะ พี่เข้าใจใช่ป่ะ แล้วหลายคู่มันทนอะ ทั้งๆที่มันจบไปนานแล้วอะ แต่มันทนอยู่เว้ย การทนคือการบล็อกกันเว้ย แทนที่เขาจะไปได้ดีกว่า แทนที่เราจะไปได้ดีกว่า เราแค่แค่ทนอกหักไม่นานหรอกพี่ เต็มที่นะแม่งเดือนสองเดือน แต่ผู้ชายมันยังไม่รู้สึกหรอก มันจะมารู้สึกตอนที่มันขาดหายอะไรไปแล้ว ผู้หญิงหมดใจแล้วมันถึงจะมารู้สึก แต่มันใช้เวลา แต่ผู้หญิงจะฟูมฟายแรกๆ หลังจากนั้นปุ๊บมันจะฟรีดอมเลยรู้ป่ะ จะเป็นอย่างนี้ ฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องคู่เว้ย จริงนะ อืม แล้วก็นั่นแหละค่ะพี่ มันไม่การันตีอะไรได้เยอะได้เลยอะ อย่างเช่นถ้าคุณไปอย่างเงี้ย คุณไปเจอใครสักคนถูกใจคุยกันไปคุยกันมาถามถูกซุกกัน เออ ทุกสุขกัน แล้วคุณอยู่ๆคุณก็อ่ะอาจจะแบบอยู่ด้วยกันมารู้จักกันมาระดับหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ ไปต่างจังหวัดด้วยกันมีอะไรกันมันเป็นเรื่องที่แบบปกติ แต่ถ้าคุณเอาเรื่องความติดใจตรงนั้น มารักมาหลง เฮ้ยหลงไหลในลีลาเหลือเกิน เธอก็เป็นคนดี เราเป็นแฟนกันนะ มันสุขได้ไม่นานเว้ย เดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่แบบฝนเคยมีประสบการณ์ก็แฟนคนที่เสียไง เราไม่รู้จักกันมาก่อนเว้ย สิบหกวันน่ะ เราแอบแต่งงานกันน่ะ แล้วยิ่งโดนผู้ใหญ่กีดกัน ยิ่งไม่ปล่อย เพราะความรักความหลงมันแรงไง ฉันจะไม่ปล่อยมือเธอ ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าฉันรักเธอ ฉันก็เหมือนกัน พ่อแม่ฉันไม่อย่างเงี้ย คือฉันจะสู้ให้เขาเห็นให้ได้ว่าเรา เรารักกัน ฝนสุดท้ายฝนไปตามแบบนั้น สุดท้ายเฮียทะเลาะกันเฉยเลย เพราะแม่งไม่รู้จักกัน อีตอนเจอกันฝนใส่เสื้อยืด แนวแนวธรรมดา แต่อย่าลืมนะลึกๆแล้วฝนเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวใส่ส้นสูง มันหาว่าฝนเปลี่ยนไป เธอไม่เหมือนคนแรกที่ฉันรู้จัก มันเป็นแนวแนวแบบเซอร์เซอร์ไง แนวเซอร์เซอร์ฮิปฮอปอะตอนแรกๆฝนก็แนวเซอร์เซอร์ไงใส่รองเท้าผ้าใบใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดแต่อยู่ๆกันไปเนี่ยฝนก็ใส่ชุดแบบนี้แหละใส่ชุดเป็นเหมือนทรงเจ๊อะ ใส่จิวเวลรี่เพราะฝนทำร้านจิวเวลรี่ สุดท้าย หาว่าเราเปลี่ยนไปหาว่าเรามีใครใหม่แต่งตัวทำไมอ้าวเฮียมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูเป็นสายแฟชั่นมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูชอบทำเล็บ หาว่าเราอ่อยคนอื่น มันเลยเนี่ยแหละคือบทเรียนของการที่คุณแต่งงานกับใครสักคนแล้วคุณไม่รู้จัก ฝนได้บทเรียนตรงนั้นมาแล้ว แล้วคือการรอทรมานที่สุด